ครับไรเดอร์มารับของครับ
นี่ค่ะพี่
ซินนี่นะครับ
พี่ค่ะ พี่จับเบาๆนะ ถือดีๆ เพราะว่าของในนี้มันคือมันแพงมาก
อ่าครับได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าคือพี่พี่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าแบบมันมันเกิดแบบเสียหายนิดเดียวอ่ะ คือมันคือของมันแพงอ่ะ แล้วหนูคิดว่าพี่ไม่น่าจะรับผิดชอบไหว
อ่าครับครับผมเจอรางวัลเข้าใจครับครับ
พี่เข้าใจไหม ค่ะ พี่เข้าใจเนาะ เพราะว่าคือดูจากพี่แล้วมันถ้ามันร่วงไปหรือหล่นไปอ่ะ พี่ไม่น่าจะมีปัญญาที่จะมารับผิดชอบของหนู
โอ้โหน้อง น้องพูดพูดปกติดีๆก็ได้ครับไม่ต้องพูดจาเหยียดหยามกันขนาดนั้น
คือหนูคือหนูไม่ได้แบบจะเหยียดหรืออะไรพี่นะ แต่ว่าคือดูจากพี่แล้วอ่ะเนี่ยคือถ้าพี่เอาไปใช่ไหม แล้วพี่ดูแลของหนูไม่ดีอ่ะคือของหนูซึ่งมันซื้อแพงมาก
อ่าพี่เข้าใจครับแต่ว่าแบบคือน้องก็พูดจาดีๆสิไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยมาเหยียดหยามพี่ก็ทำอาชีพสุจริตปกตินะครับ
แล้วหนูพูดไม่ดีตรงไหนคะ หนูแค่บอกให้พี่ระวัง เพราะพี่ไม่น่าจะมีปัญญาแบบชดใช้ค่าเสียหายแล้วพี่ลองคิดดูว่า
ก็ก็เนี่ยน้องก็พูดอยู่เนี่ยครับว่าเออพี่ไม่มีปัญญาเนี่ยคือการเหยียดไงครับมันมันเป็นการบูลลี่การเหยียดอย่างหนึ่งนะครับ
ก็ใช่อะค่ะ มันไม่ใช่การเหยียดค่ะพี่หนูแค่บอกเพื่อเตือนสติพี่ให้พี่ระวัง เพราะว่าของหนูนะมันแพง ขอย้ำว่าของหนูมันแพงและถ้าพี่ดูแลของหนูไม่ได้
อ่าพี่เข้าใจพี่ก็ระวังตลอดพี่ก็ระวังตลอดน้องก็พูดจาดีๆส่งด
อ่ะพี่คิดว่าพี่ระวังแล้วถ้ามันร่วงไปอย่างนี้ล่ะคะพี่จะเอาปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบเอ่ย
ีๆอ่าพี่ก็รับผิดชอบให้เพราะมันอย่างนี
พี่จะรับผิดช้อบยังไงเอ่ยเพราะดูจากเนี่ยการที่พี่ขับรถส่งของแค่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เอาจริงนะมอเตอร์ไซค์พี่อะถูกกว่าของหนูอีกนะหนูดูแล้วอะ
อ่าอ่าเข้าใจครับแต่น้องก็ไม่น่าจะพูดจาไม่ดีกับพี่คือดูน้องก็แบบหน้าตาดีแบบมีการศึกษาน้องก็พูดจาดีๆกันก็ได้ไม่ต้องมาเหยียดกันอะไรขนาดนั้น
ค่ะ ไม่ก็หนูก็ไม่ได้เหยียดขนาดนั้นแต่แค่หนูก็พูดให้พี่เข้าใจเปรียบเทียบให้พี่เห็นภาพไงคะพี่เห็นภาพไหมเนี่ยในการที่หนูพูดว่าของหนูนะมันแพงมอไซค์พี่อะถูกกว่าของหนูเยอะเลยแล้วเนี่ยถ้าพี่ทำเสียหายไปอ่ะปัญญาพี่ไม่น่าจะมีแบบมารับผิดชอบอะไรของหนูได้อะค่ะ
ก็เนี่ยครับอ่าคุณลูกค้าน้องคือน้องกำลังพูดเหยียดพี่อย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยเราแบบคนทำงานเหมือนกันนะน้องพี่ก็เข้าใจน้องนะแต่แบบน้องก็แพ็คสินค้ามาไม่ดีอย่างเงี้ยอ่ะพี่เข้าใจว่าของมันแพง
พี่อย่ามาโทษว่าหนูแพ็คสินค้าไม่ดีค่ะการที่พี่จัดส่งอ่ะคือพี่ต้องทำที่ดีที่สุดอยู่แล้วพี่ต้องประคองของหนูให้ดีมากๆเข้าใจไหมคะ
อ่ะพี่ว่าประคองเข้าใจอ่ะถ้าอย่างนั้นน้องไม่สั่งสั่งรถยนต์ไปเลยน้องสั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะเนี่ยพี่ก็ถือดีๆอยู่แล้วครับ
เนี่ยพี่ถือดีๆสิคะพี่ถือดีๆสิคะ เพราะถ้ามันร่วงไปอะมันแพงนะคะ
อ่ะพี่เข้าใจกันน้องก็พูดจาด
เอาจริงเนี่ยโดยรวมของพี่อะไม่ว่าจะเป็นรถพี่รูปร่างแบบของเครื่องใช้พี่เสื้อผงเสื้อผ้ารวมๆกันแล้วของยังไม่เท่าหนูเลยนะเนี่ยยังไม่เท่าของของหนูเลยนะ
ีๆโอ้โหน้อง น้องพูดจาอย่างนี้แบบโอ้โหพี่ไม่อยากส่งให้เลยน้องดูถูกพี่ขนาดนี้เนี่ย
หนูไม่ได้ดูถูกก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูแค่พูดให้พี่ระวังแค่นั้นเองพี่สมควรที่จะระวังของหนูเพราะของหนูมันแพง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะระวังให้แค่นี้นะ
ค่ะ ค่ะถือดีๆนะคะ
พี่ไปแล้วนะคราวหน้าพี่ไม่มาแล้วนะ